คุณผู้ชมขาหลายคนก็จะรู้จักพี่วัวนะคะ พี่วัวก็จะมี IG บอกตัวเองนะคะมิสวัว บอกเลยว่าพี่วัวเป็นเด็กที่น่ารักมาก เราเคยถ่ายคลิปพี่วัวค่ะ ในการ เรียกบ้านเลขที่แล้วพี่วัวก็จะไปรับของแทนเรา ก็ถูกกับ Grab ถูกกับ LINE MAN ถูกกับ เคอรี่ทุกอย่างเขาถูกกันค่ะ นี้เราจะมาทดสอบน้องวัวค่ะ ว่าน้องวัวจะเชื่อฟังแม่เขาได้มากแค่ไหนนะคะ เราจะมีแตงโมหนึ่งชิ้นนะคะ พี่วัว เริ่มเลยนะคะ พี่วัว เดี๋ยว จะวางโอเค ลูกเข้าใจ เดี๋ยวโอเคเข้าใจ เดี๋ยวจะวางแตงโมไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวกี้จะเดินไปทางนี้นะ แล้วเสร็จปุ๊บ ให้ ถ้ายินคำว่า กินได้เลย ค่อยกินนะลูกนะ เดี๋ยวถ้าบัวเก่งนะ บัวจะได้ออกทีวี จะพาบัวไปออกทีวี โอเคไหม เดี๋ยววางเสร็จปุ๊บเนี่ย วางเสร็จปุ๊บนะ ก็จะลุกขึ้นไปเลยนะ อดทนโอต้องอดทน เพราะว่าเราจะทำคอนเทนต์นี้ให้คนตะลึงในความเป็นเรา โอเคไหมลูก เก่งมาก พอ นั่งรอรอก่อนเลย รอ รอ พร้อมนะคะ เดี๋ยววางเสร็จปุ๊บลุกเลยนะคะ ดูซิว่าน้องวัวจะทำได้กี่ชั่วโมง พร้อม เพราะเขาเชื่อและรักตุ๊กกี้มาก ถ้าพร้อมแล้ว รอ เพราะเขาเชื่อและรักตุ๊กกี้มาก เพราะเขาเชื่อและรักตุ๊กกี้มาก เอา ลุกขึ้นมาฟังแม่ แม่ยังมาบอกอย่างไรนี่นะแค่ได้กินแล้วเนี่ย เอาอายคนละบัดนี้ลูก แม่อายคนนะ ปิดรายการแค่นี้ก่อนนะคะ ลูก